ไอ้สายในกลางไปไหน
ชีวิตนี้ผมจะไม่ใส่นาฬิกาเพราะว่าผมใส่นาฬิกานี้ทำให้ผมเจ็บ
อ๋อแสดงว่าต้องมีความหลังอะนะใส่นาฬิกาแล้วมันทำให้เจ็บช้ำน้ำใจตลอดเลย
มันมีเข็ม
มัน ไอ้สายในกลางไปไหน
ไม่ไม่ชอบใส่นาฬิกา
เออกูก็สังเกตมานานแล้วเนี่ยเล่นตลกมาหลายปีนาฬิกาเรือนเดียวปัญญาซื้อมึงไม่มีเลยไง
ผมสาบไปแล้วว่าชีวิตนี้ผมจะไม่ใส่นาฬิกาเพราะว่าผมใส่นาฬิกานี้ทำให้ผมเจ็บ
อ๋อแสดงว่าต้องมีความหลังอะนะใส่นาฬิกาแล้วมันทำให้เจ็บช้ำน้ำใจตลอดเลย
มันมีเข็ม
มัน มีเข็ม โอ้โหไอ้สัส นาฬิกามีเข็ม
เจ็บเลย
เจ็บมันเจ็บ อ้าวอะไรอ่ะ
ฮะ
อ้าวทำไมวะอัดวิดีโอ
ทำงานก็งอนเหรอวะ ออกมาทำงานนี่งอนเหรอ ฮะ อยู่บ้านยังงอนอีก ไอ้ขี้งอน
มันก็ไม่น่านะทำงานทำการนะใช่ไหม
ออกมาทำงานนะเอเสียความรู้สึกไหมคนเรา
ใช่พี่เราไม่ได้ไปเที่ยวติดผู้หญิงนี่เนาะ
เมาเมาหรือเปล่า
เออ
ให้รู้บ้างสิผัวมาทำงาน
ไอ้ขี้งอน
ทะเลาะใครวะ
ขนตา
ไงเมา
โอ้โห
โอ้โห
ขนตางอน
ขนตางอนคนบ้านพ่องทะเลาะขนตางอน โอ้โหมุกส้นตีนอะไรก็ไม่รู้
ทำไม
มุกอย่างนี้เล่นมาสักกูเข็มขัดสั้นเลย
อะไรวะเข็มขัดสั้น
คาดไม่ถึง
โอ้โหอย่างนั้นพี่ก็เข็มขัดยาวสิวะ
อะไรวะเข็มขัดยาว
เกินคาด
โอ้
เกินไว้
โอ้โหถ้าอย่างนั้นกูก็เข็มขัดรัดคอสิ
อะไรวะเข็มขัดรัดคอ
คาดผิด
ผิดคาด มึงจะรีบไปไหนไอ้ใส่
แม่งยังเล่นผิดเลย
ไอ้เชี่ย
กูนี่ก็ต้อง เข็มขัดนอนไม่หลับอะ
มีเหรอว่าเข็มขัดนอนไม่หลับ
มี
อะไรครับ
ไม่คาดฝัน
โอ้โหสัตว์
ไม่มีเข็มขัด
นี่แหละครับน้องชายผมครับนะฮะที่เป็นผลิตผลจากหำพ่อผมอีกคนหนึ่ง
เอาน้องก็พอ
อะไรแจ็ค
ไม่มีเข็มขัด
ไม่มีเข็มขัดเตรียมหาครับ
ฮะ
ไม่มีเข็มขัดนี่อะไรครับ
ไม่ได้ใส่มา ลืม
ไม่ได้เล่นเพลงเฮ้ย เอ มึงทำอะไรอ่ะ
รำคาญ
โอ้โห
เฮ้ยเอ้ยคานต่อคานต่อดนตรีมา ตั้งแต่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 อ่ะหยุดตรงนี้หยุดเลยอ่ะเจ๊ครับอ่ะขึ้นคานเลยเจ๊
โอ้โห มึงนี่เอาหมาจากปากไอ้เหี้ย
ก็รู้สึกว่าพบกันบ่อยๆนะฮะกับพวกเราสีหนุ่มเชิญยิ้มกับ Right Picture
ครับผม
ก็นานๆครั้งรู้สึกว่าม้วนนี้ก็เป็นม้วนที่
ศูนย์รวมวิดีโอคุณภาพ
ม้วนที่แปดสิบเลยพี่
ใหญ่ ถึงเหรอ
เดี๋ยวก็ถึง
เดี๋ยวก็ถึง
ครับ
รวมคณะอื่นด้วยไม่เกี่ยวกับคณะเรา
ตอนนี้ตอนนี้อะไร fever ที่สุด
ตอนนี้ก็ฟุตบอลครับ
เออฟุตบอลนี้คือเมืองไทยก็เริ่มบูมนะ
ครับ
ตั้งแต่เข้ามาแต่เมืองไทยนี่จะโชคดีนิดนึงตรงที่ได้ท่านสมัครเข้ามาแล้วเรื่องการกีฬาก็เลยเจริญ
ไม่ไม่เกี่ยวกับสมัคร
ใคร
บิ๊กหอยฮะ
เฮ้ยบิ๊กหอยไม่เกี่ยวหรอกสมัคร
บิ๊กหอยเจี๊ยบมึงจะเถียงกูสิ
ที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกอ่ะ
วิจารณ์พลฤทธิ์
เขาได้เหรียญทองโอลิมปิก
ได้เหรียญทอง
พอสมัครนะ
เฮ้ยบิ๊กหอยมึงบ้าเปล่าเจี๊ยบ
บิ๊กหอยแค่ไปถ่ายรูป
สมัครนะไม่เกี่ยวเลยนี่บิ๊กหอยของแท้เลยเจี๊ยบ
มึงเคยได้ยินไหมล่ะ
อะไร
นักมวยสมัครเล่น มึงเคยอ่านเจอไหมนักมวยบิ๊กหอยเล่น
เออไอเฮียกูก็ไม่ได้อ่าน
ไม่รู้มาก่อน
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่เฟซเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย